สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นหรือเปล่าเห็นชัดหรือเปล่า สวัสดีครับ เห็นหรือเปล่านะ ชาวราศีอะไรชาวราศีตุลเนาะ ราศีตุลนะครับ โอเคครับมาอัดแล้วเนาะ คือผมไม่แน่ใจไงโทรศัพท์มันชอบค้างนะครับเวลากดอัดแล้วมันก็จะยืดไปมันกว่ามันจะบันทึกได้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันบันทึกหรือยังนะครับโอเคครับบันทึกแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับชาวราศีตุล ราศีตุลโอเคครับใช่สวัสดีครับชาวราศีตุลผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมนะครับขอบคุณมากๆครับที่ยังติดตามมันอยู่ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับและขอบคุณสำหรับ หน้าใหม่นะครับคือ บางคนเนี่ยมาดูคลิปผมเนี่ยบางคนก็ยังไม่เคยรู้จักผมมาก่อนไม่เคยเห็นผมมาก่อนนะครับคือเห็นคลิปมันติดกับคลิปดูดวงของอาจารย์ท่านอื่นๆไงมันจะมีตัวเลือกอยู่ข้างล่างเห็นป่ะเวลาเปิดแล้วมันจะมีร่องข้างล่างอยู่อะว่าเป็นหมอดูท่านอื่นรายนั้นรายนี้ไงบางทีบางคนก็ไม่รู้จักผมมาก่อนแล้วก็กดมาดูนะครับก็นี่ก็กราบขอบคุณมากแล้วก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของคุณแล้วล่ะที่คุณกดมาดูผมนะครับเพราะว่า คุณอาจจะติดใจผมก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผู้เล่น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 ครับโทษทีครับผู้เล่นก็คือว่าถือว่านะครับคือผมดูดวงแบบง่ายๆนะครับผมไม่เหมือนอาจารย์ทั่วไปนะครับไม่เหมือนอาจารย์ทั่วไปที่จะต้องอะไรมากมายนะครับคืออย่างอาจารย์ทั่วไปนะครับเขาก็มี การนำเสนอของเขานะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับแต่ผม การนำเสนอของผมก็คือการเอากล้องมาตั้ง แล้วก็ถ่ายแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับคือไม่ต้องอะไรมากคือออกแนวมักง่ายหน่อยนะแต่ว่าก็ มันแล้วแต่คนนะครับครูถ้าไม่อยาก ถ้าไม่ชอบไม่อะไรก็เปลี่ยนช anel ไปได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากติอะไรเชิญได้เลยครับผมรับคำติเสมอนะครับผมรับคำติมากกว่าคำชมนะครับแต่ติในทางสร้างสรรค์นะครับติในทางสร้างสรรค์ผมจะชอบมากเพราะว่าผมเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วผมพร้อมรับเสมอ ยิ่งติยิ่งชอบนะครับเพราะผมจะได้เอามาปรับใช้แต่ถ้าสมมติว่ามาติว่าผมจะต้องมาเปลี่ยนเป็นอย่างงู้นนะพูดอย่างนี้นะผมคงทำไม่ได้นะครับคือผมเป็นแบบนี้แหละนะครับคือง่ายๆไม่อยากให้ดูเหมือนว่าดูดวงแล้วต้องมาเครียดต้องมาจริงจังเป็นพิธีรีตองอะไรมากนะอยากให้เหมือนนั่งคุยกันมากกว่านะเหมือนนั่งคุยกันเนี่ยเหมือนเรานั่งคุยกับเพื่อนฝูงคุยกับพี่น้องมากกว่านะครับมันจะได้แบบง่ายๆไปนะครับโอเคครับมา ขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามและขอบคุณมากสำหรับหน้าใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ และก็นับจากนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีตุลนะชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมบอกไว้ก่อนว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผมไม่อยากให้ใครเชื่อหมอดูนะครับผมไม่อยากให้ใครงมงายกับเรื่องการดูดวงผมอยากให้ทุกคนใช้เหตุผลนะให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะครับชีวิตเราลิขิตเองนะ อย่าให้หมอดูมาลิขิตชีวิตเรานะครับ ราศีตุลในเดือน สิงหาคมนี้ การงานการเงินความรักจะเป็นยังไงผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม ดูก่อนโอ้โหการงานนี่มาก่อนเลยครับการงานนี่คือเหนื่อยแน่เดือนนี้คุณเหนื่อยแน่เดือนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้ดังใจเดือนนี้มีความไม่แน่นอนทางด้านการงานเกิดขึ้นมีความยุ่งเหยิงมีความวุ่นวายหน้าที่การงานปั่นป่วนหลายๆอย่างคือมันออกแนวไม่ค่อยสบายใจนะผมบอกว่าออกแนวไม่ค่อยสบายใจการงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรหรือว่า อาจจะมีความหวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานแล้ว พอเราหวังมากๆเนี่ย มันก็ ไม่ได้นะไม่ได้ดังที่หวังหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราทุ่มเทกับมันมากเนี่ย ผลตอบแทนกลับมามันก็ไม่ค่อยจะน่าพึงพอใจสำหรับเราเท่าไหร่นักนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่า ทุกคนไม่เหมือนกันนะครับคือหน้าที่การงานของทุกคนนะไม่เหมือนกันแล้วก็ดวงชะตาของหมอดูที่ดูเนี่ยก็ดูแบบรวมๆก็เหมือนหมอดูที่หว่านแหนะครับอาชีพหมอดูคืออาชีพหว่านแหไปทั่วนะครับหว่านแหไปทั่วเลยนะมันต้องถูกใครสักคนแหละ70 ล้านกว่าคนเนี่ยมันต้องถูกสักคนนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าไม่ต้องเชื่อหมอดูนะครับให้เชื่อมั่นในตัวเองแต่ไพ่ที่ผมหยิบมาเนี่ยมันหมายถึงการงานที่เหน็ดเหนื่อยหรือว่าการงานที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือความหวังทางด้านการงานในเรื่องต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยสมหวังนะเวลาเราจะทำอะไรเราจะหยิบจับอะไรหรือว่าเรามีธุรกิจติดต่ออะไรหรือว่าเราคาดหวังเกี่ยวกับการงานว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าพยายามเพื่อให้การงานเป็นไปตามที่เราหวังเนี่ย มันไม่ค่อยเป็นไปตามนั้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไพ่ใบนี้มันออกมาอย่างนี้นะผมก็เลยต้องพูดไปตามนี้ คอแดงเนี่ยเป็นจ้ำเลย ไม่ใช่นะครับอย่าคิดใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นคอแดงไม่ใช่นะ เมื่อกี้ผมไปมุดเล้าไก่มานะครับแล้วมดมันขึ้นผมก็เลยเกามันเลยแดงอย่าคิดนะไม่ต้องสังเกตนะครับคอมันแดงเป็นจ้ำเพราะมดกัดนะฮะ นะครับ คือเนี่ยแดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยไม่มีใครหรอกครับนะเพราะว่าผมหมอดูอยู่บ้านคนหมอดูอยู่บ้านคนเดียวนะครับกับพ่อแม่นะแล้วก็น้องชายนะครับหมอดูยังโสดนะฮะ <laughs> หมอดูโสดคือไม่ได้มีเรื่องชู้สาวนะครับเนี่ยคอมันแดงผมก็ไม่รู้จะทำไงผมถึงบอกไงผมง่ายๆถ้าผมเป็นหมอดู อย่างอื่นนะหมอดูใส่สูทหรือหมอดูอะไรเนี่ยผมก็คงจะหาอะไรมาปิดทำให้มันดูนั่นแล้วแต่เนี่ยผมบ้านๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคือเราเป็นอะไรเราก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ออกจะคั้นหน่อยด้วยล่ะโอเคครับ เรื่องงานอย่างที่บอกเมื่อกี้งานมันค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายปั่นป่วนและมีหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยได้ดังใจเรานะครับ ผมบอกเลยดีกว่าว่าเดือนนี้คุณอย่าคาดหวังอะไรกับงานมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะผิดหวังมันอาจจะแห้วมันอาจจะ ไม่สมดังใจเราหรือว่าเราคาดหวังอะไรอยากจะเดินหน้าอยากจะเลื่อนตำแหน่งอยากจะอะไรเงี้ยมันก็ยังอึดอัดนะครับ รอรถ10 ล้อผ่านไปก่อนโอ้โห ผมอัดอยู่ บ้านผมติดถนนนะครับบ้านผมติดถนนมันก็เลยมีเสียงรบกวนขอโทษครับ อย่างที่บอกไปว่างานเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะหนักมันอาจจะลำบากและมันมีความไม่แน่นอนอยู่ไม่แน่นอนในที่นี้คือพูดถึงคนที่ยังคาดหวังเรื่องการงานไงบางทีเขาอยากจะหวังให้งานของเขาเป็นแบบนี้อยากทำงานสบายอยากได้ตำแหน่งที่ดีหรือว่าอยากจะทำงานให้มีประสิทธิภาพไม่มีอุปสรรคหรือว่าอยากให้งานที่ทำอยู่เนี่ยมัน ราบรื่นหรือว่าเสนองานไปอยากจะให้มันผ่านมาอะไรเงี้ยเดือนนี้ สิ่งเหล่านั้นที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันคือความหวังในด้านการงานใช่ไหมแต่ไพ่มันออกมาว่า อย่าไปหวังถ้าหวังมักจะผิดหวัง ถ้าหวังมักจะหักเหเปลี่ยนแปลงคือว่ามักจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นหรือมักจะมีสิ่งที่ไม่ได้ดังใจมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นในด้านการงานมันคือความผิดหวังรวมๆแล้วมันก็คือ แห้วนั่นแหละผมพูดง่ายๆคือแห้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอะไรมากไม่การที่ไม่หวังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้คุณถอดใจหรือพูดให้คุณท้อนะแต่ นี่คือการเตือนมากกว่าไม่ให้คุณ หวังจนเกินไปจนทำให้ความผิดหวังนั้นนะกลับมาทำร้ายคุณเองนะครับ เพราะว่าถ้าความผิดหวังกลับมาทำร้ายคุณเองคุณอาจจะเจ็บปวดยิ่งกว่าการที่คุณตกงานซะอีกหรือเจ็บปวดยิ่งกว่าการที่คุณไปไม่ถึงเป้าหมายซะอีกนะครับ เพราะว่าความหวังอ่ะมันกลับมาทำร้ายเราความหวังมันเป็นสิ่งที่มันไม่มีตัวตนแต่มันคือความรู้สึกไง การที่ถูกความรู้สึกทำร้ายนะมันเจ็บกว่าการที่เจอของจริงนะบางทีการเจอโดนไล่ออกนะโดนตบโดนต่อยโดนไล่ออกโดนเจ้านายด่าอย่างเงี้ยมันยังไม่เจ็บเท่าความรู้สึกในหัวใจเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาความหวังอย่าให้ความหวังมาทำร้ายตัวเราเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้การงานมันยังเหนื่อยมันยังมีอะไรบางอย่างที่ติดขัดอยู่หรือว่ามีภาระหน้าที่มากมายที่รู้สึกว่าทำให้เราท้อ สู้หน่อยครับอดทนหน่อยนะอดทนเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดือนนี้มันเป็นคำทำนายแค่เดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดเดือนหน้ามันอาจจะดีก็ได้นะครับ นะ ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับขอให้สู้ๆหน่อยความจริง ผมรู้แล้วว่าคำให้กำลังใจในการพูดให้กำลังใจเนี่ยมันไม่มีความหมายหรอกมันแค่ กุศโลบายนะกุศโลบายทางจิตใจนะครับ การที่เราจะชนะได้เนี่ยไม่ต้องมีกำลังใจก็ได้นะกำลังใจนี่คือกุศโลบายทำให้เราฟังแล้วรู้สึกดีนะครับแล้วก็เป็นการที่ทำให้เรารู้ตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาให้กำลังใจเรา ว่าเขามีความเป็นห่วงเราเขามีความรู้สึกกับเราแบบไหนนะครับแต่ว่ากำลังใจช่วยเราไม่ได้นอกจาก เราจะต้องสู้ด้วยตัวเองนะ ให้พันกำลังใจอีกให้ล้านกำลังใจอีกคุณนอนอยู่เนี่ยด้วยความท้อแท้เนี่ย คุณนอนอยู่บนเตียงคนไข้ด้วยความท้อแท้เนี่ยเดินไม่ได้กลัวอุ้ยกำลังใจโอ้โหกำลังใจเต็มขอบเตียงเลยอะเขียนมาดอกไม้ดอกเมือของฝากโอ้โหนี่เฝือกคุณนี่เฝือกนี่ บอกว่าคุณเดินไม่ได้ใช่ไหมเฝือกคุณนี่ที่เท้าคุณนี่โอ้โหเต็มไปด้วยรอยเขียนแล้วขอแข็งแรงเดินไม่ไหวนะ นอนกินกำลังใจไปเถอะนะครับถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาเดินเองอะชาตินี้คุณก็เดินไม่ได้ กำลังใจถึงบอกไงกำลังใจท่วมคุณตายนะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะอยู่ที่ตัวเราเองจะเริ่มตอนไหนจะสู้ตอนไหนจะถอยตอนไหนจะเดินหน้าตอนไหนทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองถึงได้บอกว่าอย่าเชื่อหมอดูให้เชื่อมั่นในตัวเองฮะเข้าใจเหตุผลหรือยังครับ ส่วน การเงินนะครับการเงิน เดือนนี้เป็นเดือนแห่งทรัพย์ร้อนนะการเดือนนี้เป็นเดือนแห่งทรัพย์ร้อนนะได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปได้มาซื้อของที่ชอบได้มาซื้อของที่ต้องการคือทรัพย์ร้อนเนี่ยฟังดูน่ากลัวเนาะฟังมันเหมือนผิดกฎหมายไงไม่รู้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้น คือทรัพย์ร้อนเนี่ยคือถ้าคุณได้เงินมาเนี่ย คุณมักเก็บมันไม่ค่อยอยู่ไงมันร้อนคือคุณอยากได้นั่นอยากได้นี่หรือว่าบางทีคุณอยากจะเอาเงินที่คุณได้เนี่ยมาไปซื้อของที่คุณต้องการนานแล้วหรืออยากเอาเงินเนี่ยไปซื้อของที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตหรือของที่จำเป็นต่อครอบครัวหรือของที่จำเป็นต่อหน้าที่การงานอย่างสมมุติว่าได้เงินมาเนี่ย ไอ้หาความจริงก็อยากจะเก็บนะแต่ว่า เรายังโหนรถเมล์ไปทำงานอยู่เลยอะเราอยากได้มอเตอร์ไซค์สักคันเอาไปดาวน์มอเตอร์ไซค์ดีกว่าว่ะสองจิตสองใจสองจิตสองใจสองจิตสองใจจน ทนไม่ไหวอะคือมันร้อนไงอย่างที่ผมบอกไงมันร้อนไงคุณเอาไปซื้อเลยคุณก็ต้องเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์มา ดีใจอย่างน้อย ทรัพย์ร้อนเนี่ยมันฟังดูน่ากลัวแต่มันถ้าเงินจำนวนเนี้ยเอาไปใช้ในทางที่ถูกอ่ะมันก็มีประโยชน์ต่อชีวิตเราใช่ไหมล่ะ แต่ที่ผมพูดอ่ะหมายถึงว่าเดือนนี้คุณเก็บเงินไม่อยู่เฉยๆได้อะไรมาได้เงินมาก็อยากไปซื้ออย่างนั้นได้เงินมาก็อยากไปซื้ออย่างนี้ได้เงินมาก็ต้องเอาไปจ่ายตรงนั้นได้เงินมาก็ต้องเอาไปจ่ายตรงนี้ไปโปะหนี้โปะสินค่ารถค่าบ้านค่าหอทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวก็ต้องใช้จ่ายใช่ไหมและตัวคุณเองอะเดือนนี้ผมคิดว่าคุณมีความปรารถนาบางอย่างที่อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง มันเลยเป็นเงินร้อนที่ว่าพอคุณได้เงินมาปุ๊บ ต้องใช้เลยละหรือได้เงินมาจากไหนปุ๊บเก็บเก็บเพื่ออยากจะเอาไปซื้ออะไรบางอย่างหรือต้องการอะไรบางอย่างเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องจับจ่ายเพื่อสิ่งที่คุณต้องการ จับจ่ายเพื่อสิ่งที่คุณต้องการหรือจับจ่ายเพื่อสิ่งที่มันจำเป็นต่อตัวคุณเองมีเกณฑ์แบบนั้นผมคิดว่ามีโอกาสแน่นอนที่คุณจะต้อง เอาเงินมาสักจำนวนหนึ่งเนี่ยเพื่อไปใช้ซื้อของที่มันจำเป็นต่อตัวคุณ ซึ่ง บางทีมันไม่ใช่ของ ที่ใช้ประจำวันไงของที่ใช้ประจำวันคือซื้อข้าวซื้อน้ำค่ารถค่าอะไรวะค่ารถเมล์แล้วก็หรือไม่ก็ค่าจ่ายค่า ขนมให้ลูกเงี้ยนี่มันคือของปกติอยู่แล้วแต่เดือนนี้ผมคิดว่าจะมีของที่ไม่ปกติอย่างหนึ่ง ไม่ปกติอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่ปกติคือไม่ใช่ของประหลาดนะหมายถึงว่าคือไม่ใช่ของที่เราจะซื้อทุกวันน่ะ ใช่ไหมเข้าใจไหมเดือนเนี้ยผมคิดว่าเดือนตุลาเนี่ยมีของที่คุณจะไม่ได้ซื้อทุกวันแต่คุณจะต้องการมันที่คุณจะต้องซื้อแล้วต้องเอาเงินไปซื้อเอาเงินก้อนจำนวนหนึ่งเอาไปซื้อ ถึงได้บอกไงว่ามันเป็นเงินร้อนนะครับเดือนนี้เงินคุณร้อนแน่คุณได้เงินมาหรือคุณต้องพยายามหาเงินมาสักก้อนหนึ่งเพื่อไปซื้ออะไรบางอย่างหรือเอาไปจ่ายอะไรกับอะไรบางอย่างนะแต่ว่าไพ่มันเป็นไพ่ ไพ่มันเป็นไพ่ดีมันไม่ใช่ไพ่ร้ายฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกมันมีเงินเข้ามาแน่หรือมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนนั้นเข้ามาเพื่อซื้อของที่เราต้องการนะครับเงินมันร้อนๆไงเก็บไม่อยู่อยากได้อยากได้เจออะไรก็อยากได้เจอของที่ต้องการหรือว่าอยากได้มานานแล้วนะแล้วเดือนนี้มีโอกาส ที่จะซื้อแล้วล่ะแล้วพอซื้อปุ๊บตัวเบาหวิวเลยตัวเบาเลย <laughs> ซื้อตัวเบาแต่ก็ได้นะแต่ก็ได้สิ่งที่เราต้องการมานะมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่บอกว่าเงินร้อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับฟังดูเหมือนน่ากลัวนะบอกเงินร้อนเอ้ยเงินร้อนเงินอะไรวะ อันนี้หมายถึงเงินร้อนๆที่เราเก็บไม่อยู่นะครับ <laughs> แล้วเรื่อง ความรักล่ะ ความรักเนี่ยคือผมตีไปได้2กรณีนะความรักตีได้2กรณีคือกรณีแรกคือบางทีนะอาจจะมี การจบสิ้น กับใครสักคนนะครับมีการจบสิ้นกับใครสักคนหรือว่าการตัดใจจากใครบางคนหรือว่าเลิกลากับใครบางคนหรือว่าใครมาบอกเลิกเราหรือว่าความสัมพันธ์บางอย่าง ที่เราต้องตัดใจจากใครบางคนตัดใจจากใครบางคนไปนะครับมีโอกาสที่จะต้องตัดใจ หรือมีโอกาสที่จะต้องทะเลาะกันขัดแย้งห่างเหินกัน นะครับมีโอกาสที่จะต้องห่างเหินกัน ทำไมผมมองเป็นสองกรณีล่ะ เพราะว่ามันไพ่ใบเนี้ย มันหมายถึงการห่างเหินตัดใจเลิกลาก็จริงแต่มันมีความหมายของการเริ่มต้นใหม่อยู่ด้วยนะมันมีความหมายของการเริ่มต้นใหม่และมันมีไพ่อีกใบหนึ่งออกมาประกอบไพ่ใบเนี้ย มันมีความหมายถึงว่าเราอะตัวเราอะอาจจะมีคนอายุมากกว่ามาติดพัน อาจจะมีคนอายุมากกว่าเรามาติดพันหรือ ตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นคนอายุมากกว่าที่เราไปชอบใครคนหนึ่งที่เขาอายุน้อยกว่าเรา นะเพราะไพ่ใบนี้มันมีความหมายถึงช่องว่างทางอายุนะครับและคนที่อายุมากกว่าคนนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ หรือเป็นตัวเขา พอได้รักได้ชอบกันหรือได้มีความสัมพันธ์หรือว่ารู้สึกว่าชอบกันหรือมีอะไรยังไงก็ตามแต่ละที่แบบ มีความหมายของการเป็นแฟนกันอ่ะเป็นคู่รักหรือเป็นคนที่ชอบกันเงี้ย จะมีคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนอายุมากกว่า ไม่ว่าอันนี้พูดถึงไม่ว่ากรณีจะเป็นคุณนะสมมติว่าเป็นตัวคุณอายุมากกว่าแล้วคนที่คุณชอบอายุน้อยกว่า หรือว่าตัวคุณอายุน้อยกว่าแล้วคนที่คุณชอบหรือคนที่เขามาชอบคุณเขาอายุมากกว่าคุณ คนอายุมากคนนั้นแหละคนที่อายุมากคนนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขา จะต้องให้ความดูแลให้ความรักให้ความห่วงใยให้ความเมตตาแล้วก็หลายๆอย่างที่มอบให้กับคนอายุน้อยคนนั้น มองออกไหมมองออกไหมถ้าสมมติว่า คุณชอบเด็กคนหนึ่งอ่ะคุณรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย คุณก็จะเป็นฝ่ายเปย์เขาดูแลเขาทุกอย่างให้ความรักความห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่าง กับเขา แต่ถ้าสมมติมองในมุมกลับล่ะถ้าคุณ ตัวคุณเองอะตัวคุณเองอะตัวคุณเองอะแหละเป็นเด็กล่ะ แล้วคนที่มาชอบคุณอะเป็นคนอายุมากกว่า มีอาวุโสมากกว่า คราวนี้คุณก็เป็นฝ่ายรับละเขาก็จะมอบความรักความห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณจนคุณรู้สึกว่ามีความอบอุ่นได้รับความอบอุ่นได้รับความรู้สึกดีๆดีๆจากเขา มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะได้พบคนแบบนี้หรือมีโอกาสที่สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นแบบนี้นะครับ คือรวมๆแล้วพูดง่ายๆคือ คนเด่น ที่อายุไงเด่นที่ความรักของชาวราศีตุลในเดือนนี้ มันเด่นในเรื่องของคนที่อายุมากกว่าหรือว่าความสัมพันธ์ที่มีอายุห่างกันนะครับมันออกไปในทางที่ดีนะออกไปในทางที่ดีแต่มันก็มีความห่างเหินแอบแฝงด้วยความห่างเหินความห่างไกล แอบแฝงด้วยผมถึงได้แยกเป็น2ประเด็นไงบางคนอาจจะตัดสินใจเลิกลากับใครสักคนแล้วก็ไปมีความรักใหม่แบบนี้หรือว่าตัดสินใจที่จะห่างๆกับใครสักคนทั้งที่ความรักความสัมพันธ์ยังเป็นแบบในรูปแบบนี้คืออายุต่างกันไงแต่ว่า มีความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างก็เลยห่างๆกันแต่ก็ยังไม่เลิกกันยังรักกันอยู่อย่างเงี้ย แต่มองในอีกกรณีนึงคือ ตัดความสัมพันธ์กับใครสักคนไปแล้วเลิกลากับใครสักคนตัดสินใจที่จะเลิกลากับใครสักคนในเดือนนี้เพื่อไปเริ่มต้นความรักใหม่ในรูปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าถ้าบางคนไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าไม่มีปัญหาอะไรในความรักเลยนะแล้วความรักของคุณเป็นแบบที่ผมว่ามาเนี่ย ไพ่แย่ๆเนี่ยไพ่แย่อ่ะไพ่แย่ที่ผมพูดใบแรกเนี่ยคือที่หมายถึงว่าการเลิกลากันทะเลาะกันห่างกันเนี่ย มันอาจจะหมายถึง ผมคิดว่านะพอเอาไพ่สองใบนี้มารวมกันนะมันอาจจะหมายถึงการที่เรารักกันดีอยู่แล้วเรารักกันปกติดีอยู่แล้วมีความรักที่ดีให้กันและกันแต่ว่าช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยเราห่างกันเราห่างกันไม่ว่าจะห่างกันด้วยระยะทางหรือห่างกันด้วยหน้าที่การงานเราห่างกันอันนี้คือมองในแง่ดีนะครับแต่ความรักก็ยังคงอยู่นะครับ โอเคครับ สำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับดูดวงส่วนตัวนะครับ ID LINE ของผมอยู่ข้างล่างถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเห็นถามกันไงคือเขาถามกันนะทั้งที่ผมเขียน ID ไว้ข้างล่างแล้วนะเขาก็ยังถามมาอีกว่าดูดวงส่วนตัวทางไหนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่มาดูดวงกับผม แล้วก็จำไว้ว่าอย่างมงายนะครับอย่างมงายไม่ต้องสนใจไม่ต้องเชื่อไม่ต้องฟังอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปอะไรดีก็เก็บไว้นะครับขอบคุณมากครับที่มาดูดวงกับผมสวัสดีครับขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอให้มีความสุขมากๆในเดือนสิงหาคมนี้นะครับชาวราศีตุลสวัสดีครับ